กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น แปด และรอง เก้า นะคะ งวดที่แล้วเด่น แปด ที่แอดให้ไปก็เข้านอย วี ไอ พี สอง ตัวบน แปด สี่ แล้วก็ยังเข้า สอง ตัวล่าง สาม แปด นะคะ สรุป เลขเด่น แปด ที่แอดให้เป็นแนวทางเข้าแค่นอยเดียวนะคะ แต่ว่าเข้าทั้งบนและล่างของนอย วี ไอ พี นะคะ เอฟ ซี เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วแอดให้รอง เก้า นะ อันนี้ก็เข้านอยเฉพาะกิจและนอยพิเศษ สอง ตัวบน เก้า เก้า นะคะ เพราะว่าผลหวยของนอยทั้งคู่เนี่ยออกเลขเบิ้ล เก้า เก้า ทั้งสองนอยเลยนะคะ สรุปเลขรองเข้าสองนอยนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายลูดหรือสายวิ่งแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางงวดที่แล้วก็คือเลข แปด สี่ นะ อันนี้ก็เข้านอย วี ไอ พี สอง ตัวบน แปด สี่ อันนี้เข้าตรงๆเลยนะคะ ก็รับกันไปแบบเต็มๆเลยนะคะ เอฟ ซี สรุปตัวเจาะที่แอดให้งวดที่แล้วเข้าแค่นอยเดียวนะคะ เอ่อ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขสามตัวกันบ้างนะ ที่แอดให้เป็นแนวทางในงวดที่แล้ว อันนี้เข้าแบบสามตัวแตกสักทีนะคะ สำหรับเลข เอ่อ สองแปดสี่ ที่แอดให้เป็นแนวทางในงวดที่แล้วนะ หลังจากที่เฉียดไปเฉียดมาหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้เข้าแบบตรงๆสักทีนะคะ ก็เป็น เอ่ สามตัวแตกของ งวดแรกของปี สองห้าหกแปด นะคะ เอฟ ซี ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะหวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เอ่อ ยังไงฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ เอฟ ซี เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น สอง รอง เก้า ตัวเจาะ ศูนย์ หก สอง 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 สาม สอง เก้า หก สอง หก เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด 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 แปด และ เก้า สาม ชุดสามตัว สาม เก้า สอง แปด สอง สอง ห้า สอง สาม และ เก้า เจ็ด เก้า เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ